แคลอรี่แล้วก็โปรตีนนะครับสำหรับ part ที่แล้วเราสอนเรื่องของการคุมอาหารแบบ Food Choice เลือกกินไม่เลือกกินอะไรจะคีโต ไอ เอฟ อะไรเงี้ยครับเนาะมันคือหลักของการเลือกกินแล้วเลือกไม่กิน ทีนี้สำหรับคนที่ต้องการ ยกระดับ ร่างกายหรือยกระดับด้านสุขภาพ จะต้องเคยได้ยินว่าโอเคเราต้องการโปรตีนที่เพียงพอ โปรตีนต้องถึงในการเพิ่มกล้ามในการรักษามวลกล้ามเนื้อยิ่งออกกำลังกายหนักก็ยิ่งต้องการโปรตีนมากขึ้น โดยคร่าวๆคืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง สอง กรัม ต่อน้ำหนักตัว Lean Body Mass อ่ะสมมติสมมุติว่าผมหนัก แปดสิบ กิโล หากผมออกกำลังกายเยอะออกกำลังกายหนักแล้วต้องการรักษามวลกล้ามเนื้อเอาไว้ให้ได้ จะต้องกินราวๆ แปดคูณสอง หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมต่อวัน ประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าออกกำลังกายน้อยหน่อยหรือว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องกล้ามเนื้อ ไม่ได้เป็นแนวเชิงเพาะกายก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก คิดง่ายๆก็ แปด ห้า สี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม อ่า ประมาณนี้ ทีนี้ปัญหาของ Food Choice คือเราไม่รู้ใช่ไหมครับว่าที่เราเลือกกินและเลือกไม่กินเนี่ยมันมีโปรตีนเท่าไหร่ โอเค เราอาจจะพอจะนึกคร่าวๆได้ว่าถ้าฉันเลือกกินสเต็กมันย่อมมีโปรตีนมากกว่าการเลือกกินไอศครีม ถ้าฉันเลือกกินสเต็กมันย่อมมีโปรตีนมากกว่าเลือกกินเบอร์เกอร์ เพราะว่า สเต็กมีชิ้นเนื้อที่ใหญ่กว่าตัว patty ในไส้ของเบอร์เกอร์ มันเป็น common sense เนาะทีนี้แต่เราก็อยากจะรู้ว่าอ่ะแล้วเมนูอื่นๆล่ะ หรือรู้ให้มันแม่นยำขึ้นล่ะทำยังไง หลักการง่ายๆขั้นต้นเลยเราพิมพ์เข้าไปใน Google นะครับกับอาหารที่เรากิน เช่นเราพิมพ์กะเพราไก่ตามด้วยคำว่าแคลอรี่ มันก็จะขึ้น search ขึ้นมาว่าโอเคกะเพราไก่มีโปรตีนเท่าไหร่ ซึ่งจริงๆโปรตีนมันอยู่ตรงกรอบหน้าผมเนี่ยครับ มีโปรตีนประมาณ ยี่สิบหก กรัมอ่ะ ปัญหาของวิธีนี้คือมันไม่แม่นยำ เราไม่มีทางรู้เลยว่าโปรตีนร้าน ร้านปากซอยเนี่ยกะเพราไก่ปากซอยเนี่ยมันจะมีโปรตีนเท่ากับ ภัตตาคารที่เราไปกินอีกอีกที่ไหมเนาะแต่มันก็ใช้ได้คร่าวๆครับ มันใช้ได้คร่าวๆ ทีนี้พอทำไปสักระยะหนึ่งผม add on ให้อันนี้เป็นเทคนิค คือถ้าคุณลอง track โปรตีนไปสักวันสองวันสามวันเจ็ดวัน คุณจะรู้ปัญหาหนึ่งเลยคือ แม่งไม่มีทางที่จะกินโปรตีนครบกับการสั่งอาหารตามสั่งข้างทาง อีเวนสั่งอาหารคลีน มันก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับที่คุณสามารถไอ้ที่คุณจะต้องกินนะครับ ถ้าคุณซีเรียสเรื่องกล้ามเนื้อ ผมเสนอ solution แบบนี้เป็นวิธีแก้นะครับ คือคุณแบ่งอาหารกับโปรตีนแยกออกจากกัน คุณพยายามทำยังไงก็ได้ให้ปรุงโปรตีนแยกและเอาไปกินได้ คุณจะทำอกไก่สเต็กเออคุณเลือกอกไก่ สันในไก่ สันในหมู สันนอกวัว สันนอกหมูพวกนี้ครับ พวกเนื้อ lean เนื้อไม่ค่อยติดมัน อ่า มาปรุงจะนาบกระทะก็ได้หมักแล้วใส่อ่าหม้ออบลมร้อนคืออะไรก็ได้ครับ ทำแบบง่ายๆที่สุดเท่าที่ทำได้ แล้วคุณเอาไปกินกับเมนูอื่น มันจะลดปัญหานี้ สมมติว่าคุณทำแบบโง่ที่สุดเลย คุณทำไก่ต้ม อกไก่สับ อกไก่หั่นชิ้นต้ม ต้มคือรสชาติจืดแข็งๆใช่ไหม แต่คุณยังมี โควต้าแคลอรี่ ในการกินเมนูตามสั่งต่างๆ คุณอาจจะกิน อกไก่เนาะกับ สุกี้น้ำเฮ้ยมันเข้ากันนะ คุณก็ใส่ลงไปแล้วคุณก็เติมน้ำจิ้มสุกี้หน่อยเรียบร้อยแล้ว คุณจะกินสเต็กหมูที่คุณทำหมักด้วยตัวเอง แล้วก็ไปกินกับไอศครีมก็ได้ อันนี้เป็นเทคนิคเพิ่มเติมทำมันทำให้คุณสามารถได้เวลาโปรตีนครบถ้วนตามที่ต้องการและสะดวกต่อการใช้ชีวิตนะครับสำหรับคนที่ต้องการเริ่มคุมโปรตีนมากขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณไม่ถนัดใช้ Google หรือไม่อยากเข้า Google หรือมันหาไม่เจอนะ บางทีใช้พวก Food Tracking App จะทำให้คุณหาพวกอาหารได้ง่ายขึ้น แล้วก็จดบันทึกโปรตีนที่ตัวเองกินในแต่ละวันได้ง่ายขึ้นด้วย พอเราจะเริ่มบันทึกเนาะว่าเรากินไปกี่กรัมกี่กรัมประมาณนี้ครับ ก็ลองดูชื่อแอปพวกนี้ไป แล้วก็ไปลองใช้ดู เดี๋ยวมาดู part หน้าว่าจะมีการ track อาหารแบบใดอีกนะครับ ที่จะยากขึ้นกว่านี้นิดนึงแต่ว่าก็มีประโยชน์